ชมโชว์ระบำไฟริมชายหาดร้านโคโค่ แทมส์ เกาะสมุย หากพูดถึงการแสดงระบำไฟสุดตื่นเต้นที่โด่งดังในเกาะสมุย ร้านโคโค่ แทมส์ คือหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ไม่ควรพลาด ซึ่งร้านโคโค่ แทมส์ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านชาวประมง หาดบ่อผุด มีบรรยากาศสุดชิลริมทะเล และมีอาณาเขตร้านกว้างขวาง ด้วยการตกแต่งสไตล์ tropical ผสมผสานกับความหรูหรา โดยที่ร้านจะมีที่นั่งหลายโซน ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งแบบ bean bag ที่นั่งหันหน้าออกติดริมทะเล โซนบาร์นั่งชิล จิบเครื่องดื่มเย็นๆ และโซนในร้านที่เหมาะกับการนั่งกินอาหาร การแสดงระบำไฟในชายหาดประเทศไทย เริ่มเป็นที่นิยมในแหล่งท่องเที่ยวของไทยในช่วงยุค หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Polynesian Fire Dance ที่เป็นการแสดงดั้งเดิมของชนพื้นเมืองในหมู่เกาะแปซิฟิก ซึ่งบนเกาะสมุยถือเป็นหนึ่งในพื้นที่แรกๆ ที่นำมาประยุกต์ให้เข้ากับท่วงท่าที่สร้างสรรค์มากขึ้น ด้วยนักแสดงที่มีฝีมือดีและคิดค้นเทคนิคใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โซ่ไฟ กระบองไฟคู่ หรือแม้แต่ห่วงไฟ และยังมีการผสมผสานการเต้นเข้ากับดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นใกล้ชิดกับผู้ชมอีกด้วย ความสวยงามของโชว์ระบำไฟ นอกจากจะมีความตื่นเต้นแล้ว ยังมีการแสดงท่วงท่าที่ผสมผสานความพลิ้วไหว และโชว์ความแม่นยำของนักแสดงที่ฝึกฝนมาอย่างดี ในบางช่วงของโชว์จะมีการจุดพลุไฟหรือเทคนิคพิเศษที่สร้างความตื่นตาตื่นใจ ประกอบกับจังหวะดนตรีที่สนุก เร้าใจ เข้ากันได้ดีกับการเคลื่อนไหวของนักแสดง ซึ่งไฟที่ลุกโชติช่วงอยู่ริมทะเลยามค่ำคืน ทำให้บรรยากาศดูมีชีวิตชีวา และน่าจดจำแบบไม่รู้ลืม นอกจากการแสดงที่สุดตื่นเต้นแล้ว ร้านโคโค่ แทมส์ ยังมีเมนูอาหารหลากหลายให้เลือกบริการ ทั้งอาหารไทย อาหารตะวันตก พิซซ่าอบเตาถ่าน และค็อกเทล ม็อกเทล รสชาติสดชื่น ให้เลือกดื่มระหว่างการชมโชว์อีกด้วย โชว์ระบำไฟยังถือเป็นสัญลักษณ์ของการต้อนรับนักท่องเที่ยวบนเกาะสมุย สำหรับร้านโคโค่ แทมส์ จะจัดขึ้นทุกค่ำคืน วันละสองรอบ โดยเริ่มรอบแรกประมาณ สองทุ่มถึงสามทุ่ม และรอบที่สอง สี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม แนะนำว่าควรมาก่อนเวลาล่วงหน้า สามสิบ นาที เพื่อไม่พลาดที่นั่งที่ดีที่สุดค่ะ